PCOS ต้องรักษายังไง ถ้าไปหาคุณหมอสูแนะนำไปหาคุณหมอสูก่อนได้นะคะ คุณหมอสูก็จะให้ยาปรับแบบพวกยาปรับฮอร์โมนมาให้เราทาน แล้วเราก็จะมีประจำเดือนมาคล่องมาเป็นปกติ แต่ระหว่างที่เรารักษาเนี่ยเราต้องปรับพฤติกรรมของตัวเองด้วย คนที่เป็น PCOS นอกจากรักษาตามระบบก็คือตามศาสตร์ของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เราต้องกลับมาปรับตัวเองด้วย เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบหมอพอหยุดกินยาแล้วมันก็ไม่มาประจำเดือนอะทำไงดี ก็คือต้องกลับมาปรับตัวเองระหว่างที่เรากินนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าทำไมเราถึงเป็น PCOS ย้อนกลับไปนะ ส่วนใหญ่ของคนไข้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช่ตอบใช่ให้หมอนะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็น PCOS เนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องอาหารเรากินของอร่อยมากนะคะ กินประเภทเหนียวหนืดมากๆ มันจะทำให้เกิดความชื้นในร่างกาย กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มน้ำตาล ก็คือแบบหวานหวานนมนมเย็นเย็นชื้นชื้นแป้ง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 แปรรูปอะไรอย่างเงี้ย กินพวกเนี้ยมากๆ แล้วชอบนั่งนานๆ หรือไม่ชอบออกกำลังกาย ต่อเนื่องนานๆเนี่ย ผู้หญิงอะพอนั่งแบบนั่งนานๆไม่ขยับอะเนี่ยหน้าท้องของเรามันจะบวมง่าย สังเกตนะ โดยเฉพาะแบบอายุเริ่มเยอะเนี่ยระบบเผาผลาญยิ่งแย่ การเดินเลือดเริ่มแย่เนี่ย หน้าท้องจะบวมง่ายนะการเดินเลือดหรือการแบบสลายความชื้นในร่างกายอะของเรามันจะทำได้ยาก แล้วความชื้นมันไปปกคลุม มันจะทำให้การตกไข่อะยากขึ้น แล้วมันกลายเกิดเป็นถุงน้ำพอไข่ไม่ตกมันก็จะเป็นถุงน้ำที่รังไข่ไปเรื่อยๆ ในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเราจะต้องไปลี่สุย เซิ่งฉือมันเป็นศัพท์ของเขาเนาะ ก็คือแบบเป็นการขับน้ำแล้วก็สลายความชื้น เพราะเราจะมองว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนความชื้น พอเราไปสลายตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไข่มันจะตก อันนี้คือการกินยาจีนการรักษานะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากกินยาจีนไม่อยากกินยาจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องทำเรามาปรับพฤติกรรมก็คือปรับอาหาร แล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำต่อเรื่องเราจะกินยาคุมอยู่ก็ได้ แล้วเราก็ทำเรื่องเนี้ยต่อเนื่องนะคะ มันจะช่วยให้ระบบร่างกายของเราสมบูรณ์ขึ้น แล้วมันจะทำให้เราฮอร์โมนของเราจะหลั่งเป็นปกติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้คือต้องนอนให้ดีนะ ถ้านอนไม่ดีฮอร์โมนเพศก็จะหลั่งไม่ดีนะคะ ก็คือคนที่เป็น PCOS เนี่ยฮอร์โมนเพศชายจะสูง ฮอร์โมนเพศหญิงอาจจะต่ำแต่ถ้าเรานอนไม่ดีเนี่ยมันจะยิ่งหนัก มันจะยิ่งหนักนะคะ แล้วพิษความร้อนมันจะเกิด